ค่ะ มื้อนี้เนาะเฮาก็สิมาเบิ่งอันมันมีด้วงเนาะด้วงสาคูที่เขาเลี้ยงกันน่ะมันมาเจาะกกพร้าว อันนี้เฮาพวงแต่สังเกตเห็นนะคะเนาะ ค่ะ ทอก็ว่าเฮาก็เสียกกพร้าวที่เฮาปลูกมาตั้งหลายปีเนี่ยเสียไปกกหนึ่งละ
3 ปี
3 ปี เขาเจาะทำลาย
เบิ่งบ่ออกเลย
นี่เป็นการเห็นเทื่อแรกของแมงตัวนี้ในสวนเฮาได้เนี่ย
เฮ้ย มันตะยาน พี่น้องมันขึ้นมาเทิง
นี่ เห็นบ่คะ
ผมว่าน่าสังเกตว่ามันสิจ๋อเป็นวางๆไปคือกันนี่แต่ว่ามันบ่แสดงผล
ให้เฮาพยายามสังเกตเด้อคันมันมีใบที่มันเหี่ยวมันหยังจังซี่นะ เหี่ยวแปลกหมู่นั่นให้เฮาเฝ้ามาสังเกตโหลดมาเบิ่งโหลด ระวังมือนะ นั่น เจาะขึ้นไปเบิด เห็นบ่คะ เนี่ยนะมันอยู่ ตัวนี้ที่มันเจาะกิน
โอ้ยตายตายตายแต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ หมากดกสมเด้อครับต้นนี้
มันกินอย่างนี้ได้เลยเหรอ
จ่อขึ้นมาหอดเทิง
ตัวนี้ละมั้งตัวใหญ่กว่าหมู่ ที่มันกัดกิน
เนี่ยต้นเพิ่นสิเป็นโพรงด้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยต้น ลักษณะของต้นเพิ่นนี่สิเป็นโพรงขี้ในนี่ที่เพิ่นกินนะครับเหม็นนะครับพี่น้องขี้มัน นี่ครับ
ที่เขาเอาเลี้ยงขายนะ
แม่นเอาเลี้ยงขายครับ เห็นไหม เรียบร้อยเบิดแล้วครับนี่เจอกินแล้วนี่ต้องตัดถิ่มอย่างเดียว แล้วก็ต้องมาควานหาอีกเทื่อนึงว่ามันไอ้ตัวน้อยมันน่ะมันยังมี อีกบ่อนะครับเนาะ ขอควรระวังได้ครับเนี่ย
ต้องเฝ้าสังเกต
นะที่ละครับ กินมาจากมือแล้วปุ่น นี่ก็หูมองแสบพักเถอะได้ล่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเพิ่น
ตัวเล็ก
ตัวน้อยมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นมีทุกไส้ น้อยกว่านี้ก็มีครับซ้ำหนอนซ้ำหยังนี่ก็มี
มันอยู่ใต้นี้เยอะอยู่ นี่คือปัญหาของมันเลย นี่แหละไอตัวที่แบบว่า
ดึกดื้อ
ดึกดื้อ
ดูมัน นะฮะตัวมันก็หนาก็บ่ทันได้ล่างอยู่
เรามาเบิ่งสวนแต่เช้า
ผ่านมา ที่เขามาทางนี้ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะพี่เบิ่งหมากมันดิล่ะ ต้นนี้
หมากดกสามกกนี่ ก็ถือว่ามันก็เป็นบทเรียน ให้เกษตรกรผู้อื่นได้อย่างดีเลยเด้นี่เราต้องเฝ้าสังเกตมัน
เดี๋ยวสิได้แชร์ไปให้พี่น้องเบิ่ง ต้องแชร์ไปให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับสิได้ฮู้วิธีป้องกันมัน ผมสันนิษฐานว่ามันก็น่าสิมีนี่ ไอ้จันมันนี่ ปกติต้นมันดกๆเนาะต้นเป็นต้นหมากดกๆ แต่ว่าจันมันนี่มันเป็นหยังมันจังต้องมันตายนะมันตายจันตัวนั้นจันตัวนั้นแต่เฮาก็บ่ได้คิดนึกว่ามันขาดข้อตามฤดูกาลมัน นี่ต้องคิดแล้วครับต้องมาเบิ่งแล้ว นี่เพิ่นจ่อขึ้นไปน้ำลำต้นมันเนี่ยนั่น ไอ้ด้วงแรดว่าเป็นตะย่านนะเด้อครับ อุ้ยดึกดำดื้อฝุ่นฝุ่นฝุ่น
มันกินเยอะมาก
นะ โอ้ยสแต็กของกูไปบักหลายหนึ่ง มันถือจะเป็นเกือบพ่อโลบ่พี่น้องนี่
อันนี้แหละที่เขาเลี้ยงขายนั่น ด้วงสาคูนะคะ นี่แหละนี่แหละ
ผู้ใดอยากซิมกับ มาบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเด้อผู้ใดอยากซิม ควายกิน โอ้ยเนาะ ซื้อเรามานำเนี่ย
ผู้อื่นเขาก็เนี่ยเป็นโอกาสในการขายเนาะแต่ว่า มันก็เป็นอุปสรรคของเกษตรกรคือเฮาจังซี่นะ แต่เขาเนี่ยเห็นโอกาสเขาก็สามารถเฮ็ดขายได้ นั่นตัวเล็กมัน
ออกมา ตัวหน่อย
ตัวไหนมัน มาอีกแล้วนะคะ
สุดท้ายเราก็ได้ตัดถิ่มเบิดครับพี่น้อง ตัดหาโตมัน เพื่อบ่ให้มันไป ตัดหาโตบ่ให้มันไปทำลายต้นต่อไปนะ
มันก็น่าเสียดายนะเราเพียรดูแลรักษามาจนว่า
สำคัญต้นนี้มันเป็นหมากดีมันสีแสบบ่จังว่ามัน สงสัยสีแสบนะครับ
ตัวพอ
ผ้านี่ก็ว่ามันเอาดาบทุบเอา โอ้หักแล้วพี่น้องคุณหักแล้วหักแล้ว
น่าเสียดาย หักลูกน้องเหรอ
เอ้ยเอ้ย เขียดไปเด้ ก็กินไปเบิดครับน้ำงา
พี่ดูก้านอีกฝั่งหนึ่งหรือยัง
กำลังนำเบิ่งไปเรื่อยๆ
นี่เด้อไผที่เฮ็ดสวนมะพร้าว สำคัญแห้ง
เป็นหูหน่อยๆนี่เด้ครับ เป็นหูหน่อยๆ
สังเกตใบมันแหละก่อนน่ะคือพยายามเดินดูรอบต้นมันรอบจันมันน่ะ
สุดท้ายเราต้องตัดถิ่มเบิด นี่ครับพี่น้องเป็นหยังจึงต้องตัดถิ่มมาเบิ่งไกลๆนะครับ เดี๋ยวพี่ให้เบิ่ง เนี่ยเป็นหยังจึงต้องตัดถิ่มบักพร้าวนี่ มันสิบ่ออกงาน้ำเปลือกน้ำหยังมันลำต้นมันคือจังไอ้ต้นไม้ชนิดอื่นเนาะเพิ่นสิขึ้นเป็นยอดครับ เพิ่นสิขึ้นเป็นยอด เมื่อเพิ่นขึ้นเป็นยอดเดียวนะครับใบเพิ่นเป็นใบยาวขึ้นไปแนวนี้เพิ่นถือกินในส่วนที่มันอ่อนที่สุด เพิ่นสิบ่แตกก็ได้ครับนี่กิน รุ่นใดจังว่าบ่าวศักดิ์ศรีได้ตัดถิ่มกินรุ่นใดครับ กินรุ่นนี้แล้วพี่น้องนี่ กินเละไปเบิดนะครับ จงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่า ยอดอ่อนถือกินเบิดล่ะ เราต้องตัดถิ่มเพื่อตัดวงจรมัน แต่ว่าผ่ากับเขา เอาอยู่จนว่า
ปานทุบเอา
มื้อนี้ว่าสิไปตัดอ้อยได้เนี่ย อู้แต่เสียดายพี่น้องโอ้ย
ระวังตกใส่ขา
เละตุ่มเปะ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ ผู้ได้ยินยังได้ยินเสียงเพิ่น กัดอยู่อย่างต่อเนื่อง
เหมือนว่ามันจะเจาะลงข้างล่างเหมือนที่เขาตัดเขาเลี้ยงไหม
ผู้ใดน้อมาเดี่ยงแถวๆนี้น้อ คุณนะ โอ้ย ตายตายตาย โอ้ยเละอีกแล้ว
แสดงว่ามันหลายแห่งได้อะ
หลายแฮง อยู่ข้างล่างเขาบ่เห็น
มันเจาะลงทั้งลุม ไผที่มีความหูมวนการเลี้ยงจังสีกับ เขามาเม่นมาบอกกันเด้อ ว่าเราต้องเฮ็ดจังได
จากเป็นเฒ่าแก่บักพร้าวครับ มันสิได้ตัดบักพร้าวเลี้ยงด้วงง่วงนี่ได้เบิด เลี้ยงด้วงง่วงเฮ็ดหนอนสาคูขาย โอ้ยเนาะ เบิ่งติล่ะครับ มันยังมีอีกด้วยนี่คุณนะ
ใช่มันกินลงข้างล่างไง
เอฟเลยครับ บ่อยากสิคิดภาพเลยพี่น้องเอ้ย มันยังมีจออยู่ข้างล่างนะ
เจาะแล้วเนาะมันเจาะลงหลุม ที่เคยเห็นเขาเลี้ยงคือเขาตัดต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวต้นตาลบ่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอ่ะ
ตัดไปให้มันกินเลย
ใช่
เห็นมีแต่ตัวนึง
ตัวน้อย
ตัวน้อย
มันเบิด
น่าสิมีนั่น เห็นแต่มันสีขาวๆ
เนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่
ครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับของคลิปที่เฮา สิลงให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับการทำลายของด้วงงวงเนาะครับ แต่ว่าด้วงงวง ได้หลายคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะหลายคนเพิ่นฮู้แล้วก็มีครับ บางคนอาจสิฮู้ในนามของ ด้วงสาคูนะครับ ลูกของมันนะครับดักแด้ของเพิ่นน่ะด้วงสาคูที่เพิ่นขายกันกิโลละแพงๆนะ พุ่นนะเขียดแห้งว่าซั่นฟันเอาจนว่าต้นหักเบิด เกิดฝนเราเขียดแห้งให้พร้อมบ่จักพุ่น
มันยังได้ยินเสียงนะ เหมือนมันยังไต่อยู่ในนี้อีกหลายนะ
ยังได้ยินเสียงอยู่ว่าซั่นครับนี่ต้นมุ่นเบิดแล้วเด้ครับนี่ตัดออกจนกุดแล้ว
มันแค่สิอยู่ทั้งในนี่แหละเนาะ
เฮาจำเป็นนะครับต้องทำลายวงจรของมัน ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ตัดมันก็สิลุกลามไปยังต้นอื่นหรือว่าสวนอื่นนะครับของพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียง ถ้าเฮาเห็นเฮาบ่ต้องเสียดายหรอกครับพี่น้อง เสีย น้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพิ่นว่ามันก็เป็นตรงนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่สามารถแนมเห็นโดยตาเนาะเพราะว่าไอ้ด้วงงวงนี่มันตัวน้อยแห้งครับตัวน้อยแล้วก็เวลาการเจาะเพิ่นสิเจาะหูน้อยๆเข้าไปวางไข่แล้วเพิ่นก็สิบินหนีนะครับมันสิบ่คือจังด้วงแรดที่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นขี้ควายไว้ใหญ่ๆนะครับเพิ่นไปกินหม่องใดคนก็เห็นตัวนั้นคือด้วงแรดครับ อ้าวฟันเข้าไปบาดนี้ ตื่นแต่เช้าบ่ทันพากันล้างหน้าอยู่พี่น้องมาพอดีไอ้ว่าสิไปตัดอ้อยมาขายนะครับผม เลยมาเห็น ก็ นี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่าเฮาจังไดก็สิมีเป็น สิเฮ็ดเป็น2คลิปนั่นล่ะครับพี่น้องเพราะคลิปมันก็ยาวแหน่จักหน่อย ตัดออกแล้วก็เอามากองกันส่วนหนึ่งมันก็พอขายได้ครับส่วนหนึ่งก็กินน้ำซื่อๆ กินน้ำบำรุงกำลังมาค่ามื้อแลงเนาะครับเนาะ
เหนียวบ่
<laughs> ลูกเหี่ยวบ่อยฝนเราอะ ลูกเหี่ยวไปสั่นละกินได้หลาย <laughs> เขาบอกว่ามันบำรุงกำลังดีเนาะพี่น้องนี่ ได้มาเนาะครับ หลายโตเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิจับให้เบิ่ง ว่ามันอลังการงานสร้างซ้ำใดเนาะครับเนาะ แต่ส่วนหนึ่งมันก็หมุนเข้าไปเนาะหมุนเข้าไปอยู่ในนี่ละ แต่ว่ามันมีหลายแห่ง ตัวนี้บ่ได้ว่าสิเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง เครียดหลายสิเอาไปลาบ คุณนะมึงตีล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาสั่งอันนี้ด้วงเพื่อนนี่โตสี ออกสีน้ำตาลเข้มๆแน่นี่เพิ่นเตรียมโตสีเขาดักแด่เนาะครับเขาฟักตัวนี้น้อยนั่นเพิ่นกำลังกินกำลังนอน เนี่ยลักษณะการทำลายของเพิ่นเนาะครับเนาะ นอกจากเพิ่นสิกินแกนกลางของต้นมันแล้ว เพิ่นก็ยังไข่ไว้เพื่อเพิ่นสิเป็นแม่ของต่อไปนี่ครับเพิ่นกินตอนนี้บ่แม่นผมสับให้เพิ่นนะครับเพิ่นหมุนกินจนว่ามันเบิดครับยอดอ่อนมัน ได้อยู่หรอครับประมาณ2 โลไอ้ตัวที่มันกินไปแล้วนะครับเนาะ เนี่ยตัวนี้เป็นหยังเนาะนี่เนาะ โอ้พี่น้องนี่ ตัวที่เฮาเห็นเป็นม้วนๆนี่บ่แม่นขี้เพิ่นได้ครับบ่แม่นขี้ขวยเพิ่นได้ เอาแกะให้เบิ่งได้ฝนเป็นหยัง ตัว
มันเป็นดักแด้มันเตรียมที่สิออก
โอนเป็นดักแด้มัน
แมน
ใส่เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย
เห็นบ่
ผมก็นึกว่านี่ผมกำลังสิโยนถิ่มได้ครับบางหันนี่เอ้าอิหยังแข็งๆโอ้ตัวนี้ฟักเป็นโตแล้ว โอ้มันกำลังสิออกเป็นแม่พันธุ์ขยายบินไปสวนอื่นหรือว่าบินไปตำแหน่งอื่น โอ้เอาใส่มือให้ผมนะ
มันมีอีกตัวหนึ่งตัว นี่เป็นแนวนี้มันฝังอยู่ทั้งใน
โอ้ นี่พี่น้องนี่ เพิ่นสีหัวเพิ่นสีเหลืองๆมีลายจุดสีดำๆอยู่หัวเพิ่นไอ้ปากเพิ่นนี่นะครับด้วงงวงนี่เป็นจังไดด้วงงวงปากเพิ่นนี่สิเป็นยาวๆคือจะง่วงสร้างเนาะครับ
นี่มันอยู่ทางไหน
โอ้แกะให้เบิ่งแหน่ตัวนั้นก็ได้มันเป็นแนวใดตัวนั้นมันฟักหรอบ่
ตัวนี้ยังใสอยู่
โอ้ ใส่ให้มือให้แหน่
เดี๋ยว
แล้วเพิ่นมีหลายรุ่นนะครับผมบ่เข้าใจคือกันว่าไอ้ วงจรชีวิตของเพิ่นน่ะมันเป็นจังไดเพิ่นแอลดีขนาดเอ้ยกินบักพร้าวแอลดีขนาดพี่น้อง เอาตึ๊บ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 เอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาตัวนั้นขึ้นเอามาเทียบกันมันน่าจะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ค่อยไปเป็น
เอายิบมาให้นะครับ
เอ้ยไม่
จริงๆเหรอผม กำลังมาหูมือนี่แหละครับว่ากินบักพร้าวเนี่ยมันสิดีกับคนจังได พี่น้องสังเกตนะครับแอวมันพุ่นนะเอ้ย พูดนะแอวพี่น้องโอ้ย แน่นอนแห้งอันนี้พี่ฝนมันบ่กล้าจับผมสิจับมาให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ยอยู่ไกลกันก็บ่ได้มาแต่ซูนคิงกันแอวนี่มาโลดนะครับแสดงว่าเพิ่นกินบักพร้าวอุ่นนะเอ้ยเป็นแต่ถ่ายลง TikTok นำเนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นใหญ่แล้ว นี่เพิ่นสิเป็นตัวแนวนี่ครับเพิ่นฟากออกมาแล้วตัวนี้ฟากออกมาถ้าบินหนีได้พี่น้อง ถ้าแถบนี้มีผู้เพาะเลี้ยงด้วงงวงเนาะครับแถวๆตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลนี่ก็อยากขอร้องแน่น้อยนึงถ้าท่านเศร้าเลี้ยงท่านขัวกินให้มันเบิดครับอย่าปล่อยออกมาเด้อครับพี่น้องเด้อสวนบักพร้าวแถวๆนี่มีหลายแห่งนะครับอยู่บ้านเฮา เกษตรกรที่รับมือยากเพราะว่าเป็นเกษตรกรที่ เป็นรุ่นใหม่ทั้งนั้นครับ บ้านเฮานี่บ่ได้ปลูกบักพร้าวเป็นหลักมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะครับปลูกเขาเนาะ ก็เลยบ่ฮู้วิธีการจัดการวิธีการระวังนะครับ ด้วงงวงนี่ บ่าวศักดิ์ศรีเองก็บ่ฮู้ว่ามันสิทำลายได้มันสิจ่อได้จังไดพี่น้องก็เบิ่งติล่ะพุ่น มันเป็นง่วงของมันน่ะผมว่ามันน่าสิมาไข่ไว้ซะก่อนซื่อๆแล้วก็ไอ้ ตัวที่จ่อคักอีดีนี่น่าสิเป็นไอ้ด้วงสาคูนะครับ ด้วงสาคูคือลูกเพิ่นนี่ครับ <coughs> ลูกเพิ่นนี่ครับเนี่ยเพิ่นจ่อได้นี่ นี่แขวเพิ่นนี่ครับเบิ่งติล่ะ กัดมือก็เจ็บพุ่นนะครับนี่แขวเพิ่นน่ะ นี่ล่ะเพิ่นสิเป็นตัวจ่อแล้วก็เป็นตัวทำลายต้นมะพร้าวนะครับ เกิดจากการมาวางไข่แล้วก็จ่อต้นมะพร้าวทำลายต้นมะพร้าวนะครับ สุดท้ายแล้วต้นนี้วิธีการจัดการที่ดีที่สุดสำหรับสวนของเฮาเนาะครับ ขอยืนยันว่าเน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นสวนของเฮานะครับว่าเฮาสิจัดการเฮาสิตัดต้นมันอีกตัดต้นมันข้างล่างหม่องหัวเข่าของไอ้ฝนเนาะครับแล้วก็เอาไปถิ่มลงน้ำไว้ เพราะ ไข่ของมันนะเท่าที่ผมสังเกตมันมีรุ่นน้อยมันมีรุ่นใหญ่ครับ มันมีรุ่นยังทอแมงวันรุ่นทอหนอนนี่ยังมีอยู่ครับเฮาสิเฮ็ดจังไดมันก็บ่เบิดละสวนเฮาเป็นสวนอินทรีย์ครับ ถ้าใส่เคมีก็ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ เคมีเนี่ยอันเป็นพวกด้วงพวกหยังจังซี่ถ้าเฮาตัดต้นมันออกมาแล้วนี่ ใส่ด้วงใส่เป็นสารเคมีชนิดใดก็ผมว่าตายแน่นอนแล้วล่ะครับ มันก็ตายคือกัน
น่าเสียดายทั้งเนี่ย
แต่ว่า เสียดายที่ล่ะครับพุ่นนะ เฮ็ดจังได๋ครับมื้อแลงสิบ่เบิดคืนบ่แนวนี้พี่น้อง แม่นบ่พี่ฝนเบิดคืนบ่ ลูกเหี่ยว อันนะครับเนาะสิบ่าวศักดิ์ศรีกะสิได้พ่อซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า สิลงให้ พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณครับ